4 Acting Class ซาวเสียงหวอเสียงระเบิดเครื่องบินเหมือนอยู่ในสงครามไฟสัญญาณเตือนภัย LED ฉายวิดีโอภาพสงครามโลกครั้งที่สอง เนิร์ดเวอร์เสลอเล่นเป็นทหาร เนิร์ดและเวอร์วิ่งหลบระเบิดข้างเวทีเสลอเล่นเป็นทหารบาดเจ็บเดินลากขาพังป้าฟูมฟายฝาแฝดเล่นเป็นชาวบ้านวิ่งหนีระเบิดกันอลหม่าน PAF รับเชิญเล่นเป็นหมอโยชิเงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่มุมหนึ่งของเวทีกำลังมองหาใครคนหนึ่งที่พื้นที่อีกมุมหนึ่งมีเงาของผู้ชายในชุดทหารญี่ปุ่นนอนบาดเจ็บอยู่
โกโบริคุณอยู่ที่ไหน
ฮิเดโกะ ผมอยู่นี่
ซาวระเบิด เครื่องบินปืนกลรัวหญิงสาววิ่งหลบด้วยท่าสตันส่วนชายชุดทหารเองแทนที่จะตายก็ลุกขึ้นวิ่งกรี๊ดแตกหาที่กำบังไฟเปิด
ว้าย
ตัวพี่ AF คนที่3รับเชิญเล่นเป็นหมอโยชิ เดินถือกระเป๋าออกมามองซ้ายมองขวาอย่างงงๆไม่เห็นใครอยู่กลางเวทีเลย
ผมเป็นหมอครับ คนไหนคนป่วย
หญิงชราคุมผ้าโพกหัวถือไม้เท้าเดินมาหยุดข้างๆพี่ AF หญิงชราดึงผ้าคลุมออกเห็นเป็นครูร่ม
ครูร่ม ผมจำเกือบไม่ได้ สอนหนักไปนะครับ พักผ่อนบ้าง ระวังจะแก่เร็ว
มันเป็นที่เมคอัพค่ะ ปกติหน้าตึงกว่านี้ เปรียนันเหินฟ้า เอาหมาคู่แป๊บหนึ่ง
เปรี้ยวและเพอร์เฟกต์โผล่ออกมาจากที่กำบังเปรี้ยวใส่ชุดทหารญี่ปุ่นมีหนวดแปะที่หน้าส่วนเพอร์เฟกต์นุ่งผ้าถุงและเสื้อคอกระเช้าพยายามจัดผ้าถุงที่หลุดอย่างทุลักทุเล
นันในบทเราอ่ะจะตายอยู่แล้วใช่ไหมยังจะกลัวอะไรอีก แล้วเหินแล้วก็เป็นชายชาติทหารด้วย แล้วเหินฟ้ากุลสิทธิ์สตรีที่ไหนเขาวิ่งหลบ4x100แบบนี้
โห ก็เสียงปืนและเสียงระเบิดมันออกจะสมจริงเกินไปอะครับ ครูครับจริงๆผมว่าผมเล่นโกบริไม่ดีกว่านะครับผมว่าดุลน่าจะเข้าท่ากว่านะครับ
เหินฟ้าดันนมให้เข้าที่ นั่น
ใช่ค่ะหนูก็ว่าแบบหนูเหมาะจะเป็นอังสุมารินมากกว่านะคะเพราะหนูจะสวยขนาดเนี้ยค่ะอืม
นัน acting is not about you เรื่องเนี้ยเธอต้องเป็นโกโบริ แล้วเหินฟ้ายังไงเธอก็ต้องเป็นอังสุมาริน
แต่พวกเราไม่ใช่
แต่พวกเรา ไม่ใช่ครับ
ครูเองก็ไม่ใช่ยาย นี่พี่ AF ก็ด้วย รับบทเป็นหมอนะ เล่นซะคุณนึกว่ามาหาเสียง นี่เป็นการสวมบทบาทเราต้องเริ่มจากความเชื่อ
ครูร่มเดินหลังงุ้มเหมือนเป็นยายจริงๆไปเข้าบล็อกเช่นเดียวกับพี่ AF ที่ฟังตามอยู่ก็เข้า character หมอโยชิทันที ไฟเปลี่ยน เสียงเอฟเฟกต์ดังขึ้นอีกครั้งเพอร์เฟกต์และเปรี้ยวมองหน้ากัน
เชื่อ เริ่มจากความเชื่อ
เอ้ยให้เพื่อนได้ยินด้วย
เริ่มจากความเชื่อ
สองคนตั้งท่าทำสมาธิเปรี้ยวนอนลงทำท่าเหมือนเจ็บกำลังจะตายเพอร์เฟกต์วิ่งเข้ามาในฉากประคองเปรี้ยวไว้
โกโบริคะ คุณต้องไม่เป็นอะไร หมออยู่ไหน โกโบริช่วยโกโบริด้วย
พี่ AF วิ่งเข้ามาตรวจชีพจรและเอาหูฟังฟังเสียงหัวใจของเปรี้ยว
หมอ โกโบริไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมคะหมอ
พี่ AF มองหน้าอังสุมาลินก่อนหลบสายตาและส่ายหน้าหมอถอดหูฟังมองหน้าโกโบริ
ทางโน้นมีคนเจ็บอีกมาก หมอต้องไปก่อน
เดี๋ยวก่อนสิคะหมอ
เพอร์เฟกต์พยายามเหนี่ยวรั้งหมอเปรี้ยวยกมือขึ้นตะเบะให้หมอโยชิแทนคำลาหมอวิ่งออกไปดูคนเจ็บคนอื่น
ไม่เป็นไรนะ ฮิเดโกะ อย่าร้องไห้
โกโบริ
ผม รัก คุณ
ไฟเศร้าๆขึ้นทำนองเพลงขึ้น ร้อง
อธิษฐานจิตใจ หากเกิดชาติไหน ฐานันดรใดๆทุกสถาน ดลให้เรา ได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ ได้ไหม
วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือก เลือกเธอรักเธอ ไม่แรงลาไกล ดังหิ่งห้อย เฝ้าคอยจนชีพวาย ใต้ลำพู รอคู่ กัน
เพลงจบเสียงเอฟเฟกต์ดังอยู่ไกลๆเบาๆ
ผมจะไปรอคุณ ที่ทางช้าง เผือก
เฮ้ย
จบคำเปรี้ยวก็หลับตาลงนิ่งสนิท
โกโบริ คุณต้องไม่เป็นอะไร โกโบริ ฉันก็รักคุณโกโบริคุณได้ยินไหม
ครูล่มและเพื่อนๆปาดน้ำตาบางคนก็สั่งขี้มูกเศร้าเวอร์ ไฟ fade out จบองค์ที่ 4